อันนี้มาดูวิธีการทำทัดนะครับบ้านๆนะครับ อันนี้ก็ ถัก ไขว้ไปไขว้มาแหละครับด้านตรงข้ามกัน เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นท่อน2เมตรกับ3เมตรนะครับ อันนี้เป็นเหล็กเก่านะครับ เอามาทำใหม่ คือรื้อ ถักลายใหม่ไว้ง่ายๆ อันเก่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยรื้อถัก ใหม่ก็ถักไขว้ไปแบบนี้แหละครับ แล้วเราก็เจาะรูนะครับ เนี่ยรูน็อต หัวท้ายนะครับ เพื่อที่จะ ใส่กับฐานแล้วก็เอามาต่อกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเทสการวางประกบกันนะครับ นี่เป็นทัดตัวเก่าเอามาถักใหม่ เพราะลายเดิมก็ไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยพูดง่ายเอามาถักอันนี้ก็เหลือ เป็นงานแก้นะครับ อันนี้ทำใช้เองครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท้าย3เมตรกับ2เมตรนะครับ อันนู้นก็ยังมีอยู่อีกนะครับ อันนู้นยังไม่ได้ใส่หัวท้าย ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูกันคร่าวๆ เราถัก เราจะแบ่งเท่าไหร่เราก็กะเอาได้เลย คือคำนวณนะครับ ไม่ใช่กะ คำนวณแล้วก็วัดแบ่งสัดส่วนเอา แล้วก็จะพอดีลายของมัน ก็ประมาณนี้ครับ วิธีทำ ไม่ใช่วิธีทำที่เอามาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง เป็นเอาไปต่อยอดได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนเป็นแนวคิด DIY หรือทำใช้เองนะครับ ตรงนี้เราก็ตัดเป็นปากฉลามเอานะครับ ถ้าเป็นเหล็กเดิม ตัด เฉียงนะครับ อยู่ที่โครงเหล็กของเรา อย่างมากก็ไอตัวนี้ตัดเฉียง 40 องศานะครับ เฉียง 40 องศา แล้วก็วัดระยะห่างเอา นะครับ อันนี้จะเป็นเสาตั้งลำโพงนะครับ ทัดเดี่ยวตั้งลำโพง แขวนลำโพงนะครับ เดี๋ยวจะนำมาให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีอันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกนะครับ ตรงรูน็อต ให้มันใส่กันได้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำทัดแบบง่ายๆ ใช้เองใช้งานบ้านๆนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ